ที่สโมสรนายทหารค่ายประจักษ์ศิลปาคม นายสยาม ศิริมงคล ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานในพิธีบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ว่าด้วยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ตามพระราชบัญญัติป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ปีพุทธศักราช 2550 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชนร่วมพิธี นายวิชาญแท่นหิน ผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 14 อุดรธานีกล่าวว่า ด้วยสถานการณ์ในปัจจุบันจังหวัดอุดรธานีและจังหวัดในพื้นที่ใกล้เคียง ได้ประสบกับสาธารณภัยต่างๆ ซึ่งได้สร้างความสูญเสียทั้งทางด้านชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนจำนวนมาก เพื่อเป็นการป้องกันและแก้ไขปัญหาดังกล่าว ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 14 ร่วมกับกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอุดรธานีและอีก 8 หน่วยงาน ได้บูรณาการสนธิกำลังในการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการร่วมเตรียมความพร้อมและเพิ่มทักษะของกำลังพล หากมีสถานการณ์เกิดขึ้นสามารถสนธิกำลังกันออกช่วยเหลือประชาชนได้อย่างรวดเร็ว ลดความสูญเสียทั้งทางด้านชีวิตและทรัพย์สินได้อย่างมีประสิทธิภาพ โอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีและหัวหน้าส่วนราชการได้ชมการสาธิตการช่วยเหลือบุคคลทางน้ำ มอบใบประกาศเกียรติคุณแก่ผู้ผ่านการฝึกอบรม พร้อมทั้งร่วมลงนามเป็นสักขีพยานในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และร่วมปล่อยขบวนกำลังพลยุทโธปกรณ์ เครื่องจักรกล สาธารณภัยเพื่อออกไปประจำการ และเตรียมความพร้อมในพื้นที่รับผิดชอบ ภายใต้เป้าหมายการรับรู้ปรับตัวฟื้นเร็วทั่วอย่างยั่งยืน
ผู้บังคับการกรมทหารราบดังนั้นการประสานความร่วมมือ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ
ขอบพระคุณครับเรียบร้อยครับขออนุญาตเรียนเชิญท่าน ฟอร์เมอร์ครับของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับเป็นรถตรวจการนะครับ สี่ประตูนะครับผมแล้วก็ของ กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีนะครับ เป็นรถลากเรือ